สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวก็ไปได้กะลามะพร้าวมาแบบนี้นะคะ นี่ ได้มาตั้งสองลูกเนี่ยเดี๋ยววันนี้ดาวก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการที่เราใช้ในการปลูกไม้มงคลปลูกไม้ฟอกอากาศต่างๆในกะลามะพร้าวแบบนี้นะคะและที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องรดน้ำด้วยนะเอาไปวางตรงไหนเนี่ยก็สวยงามมากๆเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะปลูกอะไร ก่อนอื่นนะคะเราได้กะลามะพร้าวมาแบบนี้เราก็ต้องจัดการ ผ่า เฉาะเฉาะเพื่อที่เราจะได้ปลูกได้นะคะเพราะตอนนี้มันเป็นลูกกลมๆนะคะ ท่านผู้ชมต้องมีความเชี่ยวชาญหน่อยนะนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมเวลานั่นก็เจาะรูประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเอาข้างในออกนะมันเปื่อยยุ่ยอยู่แล้วแล้วก็ทำขอบๆให้มันเรียบร้อยค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะสวยแล้ว ทีนี้เราขูดเอาข้างในออกนะคะ ก็ มันก็หลุดง่ายอ่ะเพราะว่า ข้างในอ่ะมันเปื่อยยุ่ยหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ เอาไปทิ้งไกลๆอ่า เรียบร้อยแล้วค่ะเอาด้านที่เป็นรูนะคะเก็บไว้ค่ะเพื่อที่เวลาเรารดน้ำเนี่ยมันจะได้ไหลออกตรงข้างล่างได้นะคะแบบนี้ค่ะ และที่เราจะปลูกวันนี้นะคะก็คือปลูกแบบ ไม่ต้องรดน้ำค่ะก็คือเราจะใช้ตัวนี้นะคะเป็นไส้ตะเกียงก็ท่านผู้ชมไปหาเป็น เชือกผ้าหรือว่าอันนี้เราไปตัดผ้ายืดนะคะยาวๆแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะเสร็จแล้วเราใส่ไปที่รูนี้นะคะ รูใต้กะลาของเรา ดึงขึ้นมาค่ะแบบนี้ เสร็จแล้ว ก้นกะลาเนี่ยเราจะใส่เป็นพวก เศษถ่านนะคะ นิดหน่อย แบบนี้ อ่า เมื่อเรียบร้อยแบบนี้เราก็เอาดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอดินได้ประมาณครึ่งหนึ่งของกะลานะคะปล่อยผ้าลงไปเลยค่ะ ให้ผ้าเนี่ยจะได้อยู่ระดับประมาณกลางๆของกะลานะคะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้เอาต้นไม้ที่เราเตรียมเนี่ยมาปลูกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอากะลาของเราใส่ไว้ใน ขวดแบบนี้ก่อนนะเอ้ยไม่ใช่แก้ว <laughs> ที่เราจะปลูกวันนี้เป็นนี่ค่ะอันนี้เป็น ว่านงาช้างนะคะงาช้างแคระค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกไว้ในห้องในบ้านนะคะเพื่อช่วยฟอกอากาศในบ้านของเราค่ะและยังเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะเสร็จแล้ว เอาดินที่เราเตรียมเนี่ยใส่ ตัวกะลาเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะหา อะไรมาติดมาแปะให้สวยๆก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ดาวชอบสีนี้ค่ะ สีแบบกะลานะคะ หรือว่าอาจจะอาหาเป็นพวก แลกเกอร์นะคะ มาทาให้สวยๆก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ดาวเอาแบบว่าเพียวๆไปเลยนะคะ นี่เมื่อเรียบร้อยแบบนี้ดาวก็จะหา หินสวยๆมาโรยค่ะ นี่ โรยแบบนี้นะ เนี่ย นี่ เสร็จแล้ว ล้างน้ำสักรอบค่ะ เพื่อที่จะได้เกลี้ยงๆนะคะ เราก็จะรดน้ำให้เกลี้ยงๆค่ะ รอบหนึ่ง นี่แค่นี้สวยแล้วอะ นี่นะคะ แล้วเวลาเราใช้นะคะ เราก็ไปหา อันนี้เราได้โหลแบบนี้มาเนี่ยค่ะ เป็นโหลแบบนี้นะ โถแบบนี้ เดี๋ยวเราจะวางบนนี้เอาไปไว้ที่บ้านค่ะ เราก็จะเอาน้ำใส่นะคะ ในโถของเรา เสร็จแล้วก็เอาที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ แค่นี้เองเราไม่ต้องเติมน้ำแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะไปวางไว้ตรงไหนในบ้านเราก็ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงาช้างค่ะ และนี่นะคะ ดาวก็ทำไว้หลายชนิดเลยค่ะ เป็นพลูด่างนะคะ เศรษฐีเรือนนอก แล้วก็ว่านงาช้างค่ะ เหลืออีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ ใส่อะไรดีเนาะ เดี๋ยวนึกก่อน ก็เป็นอีกวิธีง่ายๆนะคะ กับการใช้กะลามะพร้าวของเหลือๆเนี่ย เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปตั้งในบ้านได้เลยนะคะ และนอกจากจะช่วยฟอกอากาศแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ เพิ่มสีเขียวให้กับบ้านเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีกะลาทิ้งๆเหลือๆแบบนี้นะคะ ก็ลองเอามาทำตามแบบนี้กันดูค่ะ สวัสดีค่ะ